สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Snowman นะครับวันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ เปลี่ยนคนแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวคนคนนี้คนนี้ชื่ออะไรครับอันนี้คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่บอกครับ ผมเขินอ่ะ ผมเขินครับ
โอ้
ไม่บอกดีกว่า
เกิดอะไรครับเนี่ย
จะถามทำไมครับเนี่ยอ่ะอ่ะวันนี้วันนี้วันนี้จะไปทำอะไร
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อวันนี้ผมว่าจะไปลงเหมืองอะครับไปหาเพชรนะครับ
อ่ะหาเพชรกี่เม็ดครับ
โอ้ก็ก็น่าจะประมาณสักได้สักอ่าประมาณสักสามเม็ดอะครับพอดีจะได้เอาไปลงนรกครับ
ทำไม ทำไมคุณทำไมก็ก็ก็ทำไมต้องพูดซ้ำด้วยครับ
อ๋อคิดไม่ออกครับพอดีสมองไม่แล่นครับไม่ได้กินข้าวครับไม่ได้กินข้าว
อ๋อ แล้ว แล้วเราจะหาจะหาเพชรกี่เม็ดนะ
ผมผมผมบอกสามเม็ดครับผมบอกสามเม็ดครับ
อ๋อ เอาไปทำอะไรอ่ะสามเม็ดเอง เกาะยังไม่ได้สักตัวเลยรองเท้ายังไม่ได้เลย
อ๋อ ผมว่า ผมว่าจะเอาไปนรกก่อนครับไปนรกก่อน
อ๋อ จะไปนรกใช่ปะแล้วไปหาตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับใช่อ่าผมก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ก็ต้องไปหาในเมืองไงครับคุณคุณถามอะไรครับ
ไม่ก็จะไปหาที่ไหน เพราะว่าจะหาขุดดิ่งหรือว่ายังไง
อ๋อ
หรือว่าหาถ้ำ
ก็อาจจะขุดดิ่งนะครับหาถ้ำปะ
ก็ขอให้เจอนะครับ ก็ขอให้เจอ
หาถ้ำดีกว่าหาลงถ้ำดีกว่าลงถ้ำดีกว่าฟัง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 แล้วก่อนคือไม่ฟังเลย อ่า อันนี้ก็ อี พี สามแล้วนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ชีวิตยังไม่ไปไหนเลย
ชีวิตกำลังไปได้ดี
ยิงเธอได้ยังน่ะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จะเพิ่มอีกแล้ว จะเพิ่มอีกแล้ว
นายอะเราหมายถึงนายนี่เราจะเพ้ออะไรนี่เพ้อทำไมนี่
อ่ะไหนอ่ะ เนี่ย อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเรากันจะมา enchant ของไง
โอ้ปะไปลงก็ลงปะไปหาไปหาถ้ำเดี๋ยวปะอันนี้ผมก็กำลังจะไปหาถ้ำเพื่อไปหาเพชรนะครับ ลงเลยเหรอตรงเนี้ยนะ
คนดูไม่รู้อ่ะลงเลยลงเลยลงเลยก็ได้ตรงนี้อ่ะภูเขาเนี่ย
ตอนนี้ผมก็ได้ขุดเหมืองดิ่งลงเหมืองระหว่างทางผมก็ได้ทำการแยกการไปหาเพชรสุดท้ายก็เจอนะครับ
ด้านบนเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วว่ะนาย
เจอ creeper อะตรงเนี้ย เฮ้ยอันนั้นใครวางไฟเหรอ
เรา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 มันไม่มีใครแล้วอ่ะ
creeper แม่งดักเลยอะ เฮ้ยจายเจอเพชรเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้ว
ใช่หรอ
เจอเพชรเจอเพชรใช่ เจอแต่ว่า creeper อยู่ข้างล่างนะ ใช่ปะเพชรปะเออใช่นายเพชรเพชร
ไหนนายอยู่ไหนวะ ใช่เราไม่เห็นนายวะ
ระเบิดเลยเฮีย
เพชรหายวะ
เจอเจอเพชรเจอเพชรเจอเพชร นี่เจอเพชรเลย
กี่เมตรอะกี่เมตร
เม็ดเดียว
โอ้งอมใช้สามเมตร
มันมีแค่เนี้ย
ไม่ใช่สามเมตรเลยอ่ะ
หลังจากที่ผมเจอเพชรเม็ดแรกผมก็ไม่มีวี่แววที่จะเจอเพชรเม็ดที่สองอีกเลย ผมหาเพชรกันนานมากจนทำให้ท็อตหมดผมก็เลยคิดว่าจะต้องกลับบ้านไปทำประตูนรก
อันไหนอันไหนนี่ครับไหนคุณจะไปทำอะไรนะครับผมผมรอคุณนะครับเนี่ย
เอาก็จะไปคราฟถังก่อนไม่ใช่หรอ
อ่าถังกี่อันครับอ่า
อ่ะกี่อันก็ผมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นอ่ะ
คืออ่ะ
จะให้ อ่ะไม่ใช่กี่อัน
มันมันถ้าถ้าถ้าไม่อยากเปลืองเหล็กก็ก็ใช้ไม่เยอะ
แล้วอยู่ไหนอะครับเนี่ย
อ่าอ่าไหนลาวาครับไหนไหนแล้วแล้วไหนลาวาล่ะ
โอ้ยลืมแล้วอ่ะมันเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
มันต้องหาลาวา ลาวาอยู่ไหนอะน้ำน้ำอะไม่ต้องเพราะน้ำอะเราอยู่ติดอยู่แล้วแต่ลาวาต้องใช้อ่ะ แม่งใช้เหล็กแบบเปลืองๆเลยอะอ่ะเราพร้อมละ ขอแค่ไปหาลาวาให้เจอตอนนี้นาย
โอเคครับ เดี๋ยวไปหาลาวาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหา
นายอยู่ไหน
เฮ้ย เจอเหมืองโคตรใหญ่เลยวะนายคิดว่ามีเพชรปะ
โอ้
นี่ไงลาวาเจอแล้วเจอแล้วนี่
คือ
อ่าอยู่อยู่มามาตรงบ้านบ้านเราอ่ะนี่เอ้ยนี่ไงนี่ ตรงนี้แหละ
ปะพร้อมละ
เดี๋ยวผมหามุมกล้องแป๊บนึง
คือนายปักไฟให้หน่อยเรามองไม่เห็นวะ
ผมตั้งกล้องแล้วอ่ะ
ตั้งกล้องเลยครับ ผมมองไม่เห็นเลยครับมันมืดครับ
อ่าปักไฟให้แป๊บนึง ปักตรงไหนอ่ะปักไม่ได้หรอ เกินจะปักไฟให้เนี่ย ปักมั่วๆเลย
นาย ลาวาหายไปถังหนึ่งว่ะ
คอยไปตักเอา
ชื่อบล็อกก็ไม่มีในบล็อกวะบล็อกที่แบบมันมันไม่โดนไหม้อะที่ไม่ใช่บล็อกไม้อะ
อ่ามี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  เอาอะไรอีกเอ้ยเราอ่ะนี่
เออเขาถือไฟไว้เองอะ นี่ มันก็ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่มีมีมี ลาวาอยู่ไหนนะลืมแล้วอ่ะ
ตรงนู่นอะทางฝั่งบ้านนายอะ พอค้ามาสิบถังอะ รีดแอชเมนขึ้นเลยวะอันนี้เราก็อยู่ อี พี สี่แล้วนะ
ใช่ครับผมกำลังจะขึ้น อี พี สาม
อี พี สี่โคตรไวเลยวะแป๊บแป๊บ อี พี สี่อะปกติทำไมครับถึง อี พี สี่ก็หายไปเลยจำได้เลย
อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายหรือเปล่า
คืน
อ่ะทิ้งให้ละ
ผู้นี้ ผู้นี้คน ผู้นี้มันไม่ได้นะนี่ ไหน
ทำไมอ่ะ
มัน มันไม่ดีเนี่ยผู้เนี่ย
ไปเช็คเลย
เดี๋ยวตกแต่งให้มันสวยก่อนนี่ นี่
ไปเลยไหม
เนี่ยไปเลยเหรอ
ไม่มีดาบนะ
เลยก็ได้
ไม่มีดาบไม่มีดาบ
คือไม่คาบเลยเลยไม่เตรียมพุงไม่เตรียมพร้อมเลยเลย
มาพร้อมละ
โอเคปะ ขอจะจำพิกัดไว้ก่อนเด้อ
กินอาหารไม่ได้อ่ะ
เอ ทำไมอ่ะ
กินได้ละมันเมื่อกี้มันเหมือนเน็ตมันปิงอ่ะ เน็ตมันแบบไม่รันอ่ะ
โอ้
ทำไมทำไมจอเราเป็นงี้วะนาย
เป็นไงอะ
นายทำไมหน้าจอเราเป็นงี้วะ
เป็นไงอะ
มีสองหน้าจออ่ะ
ของจอยไงวะ
แป๊บนึงกลับก่อน หน้าจอวะ มันมีสองหน้าจออ่ะ เหมือนแบบเปิดกล้องอ่ะ แล้วมันจะมีภาพภาพอีกภาพหนึ่งของเปิดกล้องอ่ะ เนี่ยเป็นอีกเป็นอีกแล้วอ่ะ
ไงวะ
ทำไงวะ เหมือนเปิดกล้องข้างล่างอ่ะ
โอ้
เออใช่เป็นเพราะ shader
เปลี่ยนใช้ shader เดียวกับเราอ่ะก่อนอ่ะ
เราให้บล็อกนายหมดเลยวะ
นายขุดออกก็ได้เนี่ย มันขุดง่ายจะตายบล็อกพวกเนี้ย
ไปเลย เฮ้ยเจอหมูไอหมูถือดาบนี่มาตีปะ
อย่าไปตีมันก่อนก็พออะ เราจดพิกัดบ้านไว้ละ ถ้านายตีมันมันจะวิ่งมาลุมตีนายอ่ะ วินายเจอแล้วนาย
เจออะไร
เจอปราสาทแล้วเนี่ย
ใช่หรอ
เออเนี่ย
ข้างล่างเนี่ยนะ
เนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ยเออเนี่ย นายเห็นปะ
ไม่อะ
ที่เจอปราสาทแล้วต่อไปต่อไปนั่นแหละต่อไปต่อไปมันอยู่ตรงล่างลาวา
ไหนอะ หมดแล้วหมดแล้วมีมีบล็อกป่ะมีบล็อกป่ะ
มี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 เราเราเราให้นายเฉิดเลยเราให้นายเฉิดเลย
ต่อลงไปป่ะ
ระวังอย่าตกอ่ะ ระวังอย่าตกอ่ะตกตายของตกอ่ะ
ต่อไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปขุดบล็อกให้ ดีนะเตรียมที่ขุดโคตรคราฟที่ขุดมาเผื่อ ที่เจอโคตรไวเลยว่ะ
ไหนอะ
มันอยู่ล่างว่ะต้อง ต้องต่อไปฝั่งนู้นก่อนอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ปะ
เนี่ยเจอแล้วเนี่ยนายเห็นด้านล่างปะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยนายเห็นเออนั่นแหละนายเห็นปะที่มันต่อแบบกับลาวาขึ้นมาจากลาวาขึ้นมา
ไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
คือ
ภาพภาพ ภาพมองไม่ไกลอ่ะต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ต่อเออต่อต่อต่อไปเรื่อยๆก่อนอุ้ยเชี่ยเจอโคตรไว
ถ้าบอกให้หยุดก็เดี๋ยวเราบอกให้หยุดนะเพราะเราไม่เห็นเลยเลย
ต่อไปเรื่อยๆเลยอ่ะต้องต่อไปเรื่อยๆก่อนอ่ะต้องไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนอ่ะ เชี่ยเจอไวจัดเลยเชี่ย
เกือบตก
ไม่เหมือนตอนหาหมู่บ้านดิหาหาหมู่บ้านนี่เป็นโคตรนานอ่ะอย่าไปตีโดนมันนะเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยสะพานเนี่ยนายเห็นปะล่ะเนี่ยสะพานเนี่ย เนี่ยขุดลงไปน่ะ
อ๋อเออใช่ว่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหน
ข้างล่างเนี่ย
อุ้ย skeleton ดำ Wither skeleton Wither มันถ้ามันมันสามารถเอาหัวไป craft บอสได้อะ craft ตีบอสได้
อ๋อ
นายเคย craft นายเคยสร้างไหมล่ะ
เคยเคยเห็นอยู่ไอ้สามหัวนั่นนะ
เออใช่ต้องใช้มันสามหัว ใช้ไม่ติดไฟด้วย
เออไม่ติดวะ
ตีแรง มันตีแรงอ่ะ ต้องระวังอุ๊ย
ได้หัวปะ
ไม่ได้วะได้ได้มาแต่ดาบมัน ดาบมันกับถ่านอ่ะ ต้องระวังอ่ะระวังอย่าตายอ่ะ ชิเจลโคตรไวเลย วินาย เชี่ยเราไม่มีโล่ด้วย
ไม่มีเหมือนกันอ่ะ นายมีเหล็กปะ
มีอ่ะ
สักอันหนึ่งอ่ะ
นายนายจะไปทำอะไรอ่ะ
เราจะครับโล่
อ่าไปไปราคาให้ละ
มันต้องมันใช้ยังไงอะโล่อะ
ก็ก็กดที่ขวา ที่ขวามันยกขึ้นมา
อ๋อ บล็อกได้ทุกอย่างเลยใช่ปะ
ใช่ใช่วางไปทุกอย่าง อู้นายตัวไฟด้วยตัวไฟนั่นแหละตอนถ้าเราจะไปแบบ ไปแบบไป เที่ยว
ใช่ปะ
ไปไปไป ไป เออเออเออเฮียติด
โดนอะไรอ่ะ
ติดติดติดหาเลือดดำอ่ะ
เฮ้ยไอไอ ชิบหายละ
ระวังระวัง วางน้ำไว้แล้วด้วยนายนายระวังตกนะ
ตก สวย
นาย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 มีท็อตว่านายเฮ้ยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวมีดู
โอ้ยโดนไฟอ่ะ
ยาย ระวังอ่ะวางน้ำไม่ได้ด้วย
เฮ้ย แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นนาย เลือดรีช้าอะ มันกันไฟได้ปะอันเนี่ย
อย่าทุบนะอย่าอย่าอย่าทุบกรงกระเป๋านะกรงกระเป๋านี่โคตรสำคัญอ่ะ
ถ้าทุบอ่ะ
ถ้าทุบก็ต้องไปหาอันใหม่อ่ะ
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วอ่ะ
ปักไฟแล้วนะทำไมมันเกิดวะ เพราะว่าเพราะเพราะว่าเนี่ยถ้าถ้าทนายจะไปแบบไปไปจบมังกรอ่ะนายนายต้องฆ่าตัวเนี้ยเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
เพราะแล้วมันหาเกิดได้ไม่ได้ไง ถ้านายทุบทิ้งอ่ะ
ตี
นายก็ต้องหาปราสาทใหม่อ่ะ นายนายนายหนีหนีหนีเลยหนีหนีก่อนหนีก่อน เพราะว่ายังไม่ไปตอนนี้หรอก ชิดเจอปราสาทโคตรไวอ่ะเอ๊ะแท่งนั้นไปทำที่ปรุงยาได้นี่หว่า เชี่ยชิบหายแล้วนาย เชี่ยลืมดูเลือด สวย เชย เชย เลือดรีดีเชี่ย ติดนานปะเนี่ยเฮ้ยหมดแล้ว อย่าตีหมูอ่ะอย่าอย่าตีมันนะถ้าตีปุ๊บมัน มาหมดยกขบวนบ้านเลยนะ มันมาลิงเราเฉยดิ มืดจังวะ กลับก่อนดีไหมเจอแล้วอ่ะ
ใช่กลับก่อนก็ได้กลับก่อนก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรอ่ะ
เชี่ย เชี่ยไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ต้องกลับก่อนอ่ะ เชี่ยแต่เจอไวจัดเลยว่ะ เชี่ยเราไม่นึกว่าจะเจอไวขนาดนี้น่ะ อย่าตกลาวาตกแล้วของหายหมดอ่ะ ถึงด้านบนละ เดี๋ยวตกทางยิบหาย เชี่ย โคตรใกล้เอ้ยคุณออนี่เลเวลหน่อยแล้วกัน
คนที่แบบไปคาบสร้างไปคาบสร้างบ้านอ่ะ
จริงบล็อกสวยจัดอะบล็อกขาวอะบล็อกอันเนี้ย
ใช่ กลับเลยไหม
กลับเลยอะ เฮียวันนี้แบบพระแบบประสบความสำเร็จจัดอะเจอไอ้เนี่ย เจอปราสาทแล้วอะ เฮียแม่งไม่เหมือนตอนหาบ้านเลยหาบ้านแม่งหาแบบหาเป็นชั่วโมง
หานานกว่านี้อีกอ่ะ
หาเป็นชั่วโมงของชั่วโมงอะปกติปราสาทนี้แม่งหายากกว่าหมู่บ้านอีกนะเนี่ย เพราะแม่งอุปสรรคแม่งคือลาวาเว้ย กับเกาะแบบมันไม่ติดกันอะต้องต่อบล็อกไอ้เหี้ยหายาก หาแม่งหาไวกว่าหมู่บ้านอีกเชย
ห่างไวจริง
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะทำอะไรต่อก็ติดตามชมนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปนอนคิดคอนเทนต์นะครับ ให้ผู้ชมดูนะครับจะได้ไม่เบื่อกัน
ใช่ครับ ใช่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
วันนี้ลงวันไหนนี่
วันนี้แหละครับผมก็ต้องลงวันนี้แหละครับ
<laughs> เราเราเพิ่งลง อี พี สี่ไปวันนี้เองลงอี
ใช่เหรอ
พี ห้าต่อเลยเออใช่เราลงเมื่อเช้าไงเราตั้งเวลาไว้เรายังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำไปเจ็ดโมงอ่ะ <laughs> ตั้งเวลาลงไว้เนี่ยลงต่อเลย
โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่รับชม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ